สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับ WANNA Channel นะคะ มื้อนี้ก็แดดร่มลมตกก็นั่งชมวิวชมเขาไปเนาะค่ะ นั่งจิบกาแฟ นั่งจิบกาแฟร้อนเบาๆค่ะ เนสกาแฟ เฮ็ดให้ มีกำลังมังชา แก้ง่วงนอนค่ะ มาค่ะ มาจิบกาแฟ นำกันแล้วก็ชมวิวป่าเขาแดดร่มลมตกค่ะ ยามแลง นั่งข้างอยู่ข้างๆบ่อเลี้ยงกบค่ะ อยู่ข้างหลังนี่สิเป็นบ่อเลี้ยงกบค่ะ เขาเขียวขจีเขาบักงามเลยค่ะ เป็นบ่อเลี้ยงกบ เขากะ พู้นล่ะค่ะ เกิดดี ดีเขา แต่ว่าบ่มีน้ำ ฝนก็บ่ตก แห้งแล้วค่ะ น้ำก็บ่มี คลองก็แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำเนาะค่ะ ไปเบิ่งน้ำอยู่ ตามคลอง สิพา อ่าย่าง ชมน้ำ ชมทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ นั่ง เฝ้าไก่ค่ะ ไก่ลงกินข้าวค่ะ นั่นค่ะ ไอ้ ไอ้ตัวเล็กก็สิตามมา ไปไสก็ช่างค่ะ ก็สิตามตลอด ตามยิกยิก ไปหม้องใดก็ต้องตาม ต้องนำตลอดแหมค่ะ ขอขออนุญาตไล่ไก่ก่อนเด้อค่ะ เอ้า ไก่ลงกินข้าวค่ะ เอ้า จิบกาแฟบางๆค่ะ ด้วยเนสกาแฟ ค่ะ จิบกาแฟบางๆ สิพาย่างชมเนาะค่ะ อันนี้ก็แดด กำลังสิตกแล้วค่ะ แดดร่มลมตกแล้วค่ะ อันนี้ก็สิเป็น บ่อกบค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบ่อกบ ทางนี้ก็สิเป็น น้ำคลองค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นคอกไก่ค่ะ นี่ค่ะ ไก่เนาะค่ะ ว้าย ข่อยเตือน ข่อยตกใจแม่นหยังล่ะบัดนี้ เอ้า คือมาอยู่จังซี่พี่น้อง แม่นหยังล่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย ข่อยตกใจ ข่อยคือตกใจคักแท้ โอ้ย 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 แก้วกาแฟข่อยคว่ำแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย